สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะพามาดูการเลือกซื้ออาหารหมักดองกันค่ะ อาหารหมักดอง เป็นอาหารที่ผ่านการแปรรูปด้วยกระบวนการถนอมอาหาร เพื่อให้สามารถเก็บรักษาคุณภาพของอาหารได้ยาวนานขึ้น เช่น ผักกาดดอง ไข่เค็ม ปลาร้า ปลาเค็ม รวมไปถึงผลไม้ดองต่างๆ อาหารหมักดองที่มีกระบวนการผลิตที่สะอาด และถูกสุขลักษณะ จะมีจุลินทรีย์ที่ดี คือโปรไบโอติก ซึ่งมีประโยชน์ต่อระบบทางเดินอาหาร แต่หากกระบวนการผลิตอาหารหมักดองไม่ถูกสุขลักษณะ ก็อาจทำให้มีการปนเปื้อนเชื้อโรค และส่งผลเสียต่อสุขภาพของผู้บริโภคได้ การเลือกซื้อของหมักดอง หนึ่ง ซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้มีกระบวนการผลิตที่สะอาดถูกสุขลักษณะ สอง ผ่านการรับรองมาตรฐานจาก อย. มีฉลากระบุวันที่ผลิต วันที่หมดอายุ และสถานที่ผลิตอย่างชัดเจน สาม บรรจุภัณฑ์ต้องไม่มีรอยรั่ว ไม่บวมหรือโป่งพอง หากบรรจุภัณฑ์เป็นกระป๋อง ต้องไม่ขึ้นสนิม สี่ ลักษณะภายนอกของอาหารต้องมีสภาพสดใหม่ สีหรือตัวอาหารไม่ผิดปกติไปจากเดิม กระบวนการทำอาหารหมักดอง
เมื่อเราตากผักกาดเขียวของเรานะครับสลดแดดได้ที่แล้วเนี่ยให้นุ่มๆมันนะครับทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการดองเกลือแล้วครับวันนี้ผักกาดที่ใช้ผมใช้ห้ากิโลนะครับ ทีนี้ก็โรยเกลือได้เลยครับอ่า ผักกาดเขียวห้ากิโลเนี่ยผมจะใช้เกลือเม็ดหนึ่งกิโลนะครับในการหมักดองตรงนี้นะเกลือจะช่วยแบบลดไข่พยาธิด้วยนะอ่า ทีนี้ก็เปิดน้ำได้เลยอ่า เปิดน้ำให้ท่วมผักกาดเลยนะครับแล้วก็พยายามกดๆไว้นะครับให้เกลือละลายนะเป็นเกลือเม็ดนะแล้วทีนี้เราก็หาอะไรมาทับนะครับอ่าแล้วก็เอาครกหินนี่แหละครับทับไว้นะครับขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการหมักเกลือนะครับเราจะหมักเกลือไว้หนึ่งคืนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำต่อครับส่วนนี้ก็คือข้าวเหนียวนะครับเพราะว่าเราจะหุงข้าวเหนียวกินนะใช้ปริมาณหนึ่งลิตรนะครับอ่าเปิดน้ำแช่ผักกาดเสร็จแล้วก็แช่ข้าวเหนียวได้เลยครับ เอาละแช่ข้าวเหนียวไว้หนึ่งคืนเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำต่อครับเอาละเช้าแล้วครับทีนี้เรามาทำต่อได้เลยครับอ่า ที่ครับผักกาดที่เราแช่น้ำเกลือไว้นะครับหนึ่งคืนนะฮะก็จะมีรูปแบบของการนุ่มลงนะนุ่มตัวลงและทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการนำผักกาดพวกนี้ไปล้างน้ำเกลือออกนะครับเพราะตอนนี้ผักกาดเราจะเค็มมากนะครับ ทีนี้ก็ทำการล้างผักกาดได้เลยครับล้างเกลือนะและช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการตกแต่งนะครับถ้าหากพวกมีอะไรดำๆแบบนี้เราก็เฉือนออกนะครับ ล้างสักสองสามน้ำก็ได้นะครับ ใบเหลืองๆแบบนี้ก็ตัดออกด้วยไม่สวยไม่สวย ทีนี้ก็ล้างน้ำครั้งที่สองนะครับ นี่ก็คือการล้างน้ำครั้งที่สองนะครับห้ากิโลร้อย <laughs> เราเยอะแยะเลยเอาละทีนี้ก็ผึ่งนะครับให้สะเด็ดน้ำนะครับนี่ก็คือข้าวเหนียวนะครับที่เราแช่ไว้นะครับเพราะว่าจะหุงข้าวเหนียวนะส่วนน้ำซาวข้าวเนี่ยครับเราก็จะไม่ทิ้งนะแล้วเราก็จะซาวน้ำสองครั้งนะครับ เมื่อเราได้น้ำซาวข้าวแบบนี้แล้วนะครับทีนี้ก็ต้องปรุงรสซะหน่อยนะครับปรุงรสด้วยเกลือป่นนะครับผมใช้หนึ่งร้อยกรัมนะครับตามด้วยน้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะครับผมใช้สามร้อยกรัมสามขีดคนให้เกลือกับน้ำตาลละลายก่อนนะครับเมื่อเราคนจนน้ำตาลกับเกลือนะครับละลายได้ที่ทีนี้ก็ต้องซิมเบ่งจักหน่อยดีครับเด้อ อืมโอเคให้มีความหวานนิดๆความเค็มปลาแรมปลาแรมนะครับเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยครับจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะเมื่อเราล้างผักกาดของเรานะครับแล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดเนี่ยทีนี้ก็บรรจุโอ่งได้เลยในกรณีที่คุณไม่มีโอ่งนะครับก็บรรจุโหลแก้วหรือว่าบรรจุโหลพลาสติกก็ได้นะครับขอให้เป็น food grade นะแต่บ้านผมทำกินบ่อยนะฮะก็เลยซื้อโอ่งเล็กๆมาสักโอ่งนึงนะครับอุ้ยใช้ได้นานซื้อเก็บไว้เถอะคุณ <laughs> ของดีมีประโยชน์ โอเคเต็มโอ่งพอดีแล้วทีนี้เราก็นำไม้นะครับมาขัดไม้ไผ่ไม้ที่ผมใช้วันนี้นะครับผมใช้ไม้ปิ้งไก่นะ <laughs> อ่าใช้ได้ครับ อ่าแล้วทีนี้ก็เทน้ำซาวข้าวได้เลยครับเทให้ท่วมผักกาดนะครับ อ่าแล้วทีนี้ก็หาภาชนะมาปิดฝาแบบนี้นะครับผมจะดองผักกาดไว้เจ็ดวันนะครับและอีกเจ็ดวันเรามาดูกันครับผม เอาละผักดองของเราครบเจ็ดวันแล้วครับมาดูกันครับแช่งทีนี้ก็เอาไม้ออกนะครับไม้ที่เราขัดไว้นะครับ อ่านี่เป็นไงคุณผู้ชมว้าวโอ้โหสีสวยนี่ครับ ผมดองทั้งหมดเจ็ดวันนะครับเจ็ดวันก็ได้กินแล้วถ้าอากาศร้อนๆหน่อยก็ห้าวันก็ได้กินแล้วนะครับนี่ครับคุณผู้ชมนี่ผลงานของผมนะฮะขั้นตอนการดองผักกาดเขียวนะครับห้าวันถึงเจ็ดวันก็ได้กินแล้วนะครับสูตรนี้ใส่น้ำซาวข้าวใส่เกลือไม่ต้องใส่หัวเชื้อใดๆนะครับดองธรรมชาติแบบนี้อร่อยดีนี่ครับสวยงามปะ <laughs> ถ้าหากใครเจอผักกาดเขียวราคาไม่แพงนะครับก็ดองไว้กินบ้างหลังจากดองจนได้ที่แล้วเนี่ยก็เก็บในตู้เย็นได้เลยนะครับต้มกระดูกหมูผักกาดดองผัดไข่ จะมีกลิ่นหอมเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ
อาหารหมักดองของอร่อยที่มีทั้งประโยชน์และโทษต่อสุขภาพ ประโยชน์ของอาหารหมักดอง หนึ่ง เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ การหมักด้วยจุลินทรีย์โปรไบโอติก เช่น นมเปรี้ยว โยเกิร์ต แหนม กิมจิ มีสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพ เช่น ลดคอเลสเตอรอล ช่วยการทำงานของระบบย่อยอาหาร สร้างสารอาหาร เช่น กรดอะมิโนที่จำเป็น วิตามิน กรดไขมันที่จำเป็น ซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพ การหมักยังทำให้อาหารย่อยได้ง่ายขึ้นอีกด้วย สอง ทำให้รสชาติอาหารดีขึ้น เช่น ผลไม้รสเปรี้ยวอย่างมะม่วง มะขาม มะดัน เมื่อนำมาดองจะได้ผลไม้ที่รสชาติกลมกล่อม รับประทานได้ง่ายขึ้น สาม เป็นการถนอมอาหาร ทำให้มีอาหารเก็บไว้รับประทานได้นานยิ่งขึ้น สี่ ลดขยะจากอาหาร เพราะอาหารหมักดองเป็นการนำอาหารที่เหลือหรือปริมาณมากๆมาแปรรูปให้เกิดเมนูใหม่ สร้างมูลค่าและรายได้เพิ่มอีกด้วย โทษของอาหารหมักดอง หนึ่ง ในอาหารหมักดองมีเกลือโซเดียมสูง บางครั้งสูงกว่าอาหารสดถึงสิบเท่า การรับประทานเป็นประจำจึงเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคความดันโลหิตสูง และโรคไต อีกทั้งทำให้ร่างกายดูบวม โดยเฉพาะบริเวณใบหน้า แขนขา ข้อมือ ข้อเท้าอีกด้วย สอง ทำให้ผิวพรรณแห้งเหี่ยว ขาดน้ำ จากการที่โซเดียมในเลือดเพิ่มขึ้น จึงมีการดึงน้ำออกจากเซลล์ผิวหนัง คนที่รับประทานอาหารดองมากๆ ผิวพรรณจึงหมองคล้ำ ไม่สดใสเปล่งปลั่ง สาม ไม่มีคุณค่าทางอาหารมากเท่ากับอาหารสด เนื่องจากถูกเก็บไว้นานและแช่ในน้ำเกลือ จึงทำให้วิตามินและเกลือแร่ต่างๆ ถูกชำระล้างไปเกือบหมด สี่ ในอาหารหมักดองอาจมีสารกันเสียและสีผสมอาหารที่ใส่มาเพื่อยืดอายุให้อาหาร ทำให้สีสันน่าทานมากขึ้น ซึ่งหากรับประทานเป็นประจำ สารเหล่านี้อาจสะสมในร่างกายและเป็นอันตรายได้ ห้า บางครั้งกรรมวิธีการหมักดองก็ทำโดยไม่ได้มาตรฐาน ทำให้มีการปนเปื้อนของเชื้อโรคต่างๆที่เป็นอันตราย เมื่อรับประทานไปแล้วอาจเกิดทำให้ท้องเสียอาหารเป็นพิษ ซ้ำร้ายกว่านั้นอาจเกิดโรคที่อันตรายกว่าถึงชีวิต ดังที่เคยมีข่าวพบเชื้อคลอสตริเดียมเพอร์ฟิงเกอร์ในหน่อไม้ดองบรรจุปิ๊บ ทำให้คนรับประทานเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก แล้วยังรวมถึงเชื้อพยาธิที่ปะปนมาในปลาร้าอีกด้วย หก แบคทีเรียแลคโตบาซิลลัสในอาหารดองแม้ไม่ใช่สายพันธุ์ที่ก่อโรค แต่ในคนที่ภูมิต้านทานร่างกายต่ำกว่าปกติก็อาจจะเป็นอันตรายได้เช่นกัน เช่นในเด็กเล็ก คนแก่ คนที่ได้รับเคมีบำบัดและฉายรังสี สารอันตรายในอาหารหมักดอง หนึ่ง วัตถุเจือปนอาหาร วัตถุเจือปนอาหารคือสารที่สามารถใช้ในอาหารได้อย่างปลอดภัย แต่ต้องใช้ให้ถูกต้องตามชนิดและปริมาณที่กฎหมายกำหนด หนึ่ง ซัคคาริน หรือขัณฑสกร เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลที่มาจากการสังเคราะห์ มักเรียกว่าน้ำตาลเทียม มีความหวานกว่าน้ำตาลทราย สามร้อยถึงเจ็ดร้อย เท่า ราคาถูก ให้รสหวานจัดและติดลิ้น แต่ไม่ให้พลังงานจึงนิยมใช้เพื่อลดต้นทุนในการผลิตอาหารและเครื่องดื่ม สอง สารฟอกขาว อยู่ในกลุ่มสารซัลไฟต์ใช้ป้องกันอาหารไม่ให้เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เช่นถั่วงอก ขิงซอย ยอดมะพร้าว หน่อไม้ดอง เพื่อให้ดูน่ารับประทานขึ้น อย่างไรก็ตาม หากได้รับในปริมาณมาก อาจทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ อาเจียน เวียนหัว ท้องร่วง สำหรับผู้ที่แพ้อย่างรุนแรงอาจเกิดอาการช็อกและหมดสติได้ ดังนั้นควรเลือกอาหารที่มีสีใกล้เคียงธรรมชาติและไม่ขาวผิดปกติ สารห้ามใช้ในอาหาร สารเหล่านี้เป็นอันตรายต่อร่างกายและกฎหมายกำหนดห้ามใช้ในอาหาร หนึ่ง บอแรกซ์ ผงกรอบ น้ำประสานทอง มีชื่อทางเคมีว่าโซเดียมเตตราบอเรต บางครั้งถูกลักลอบใช้ในอาหารเพื่อให้เนื้อสัมผัสกรอบเด้งและน่ารับประทาน อาหารที่มักพบว่ามีการลักลอบใส่บอแรกซ์ได้แก่หมูบด ลูกชิ้นทอดมัน หมูสด เนื้อสด ไส้กรอก ผลไม้ดอง ทับทิมกรอบ และลอดช่อง อาการอันตรายจากการได้รับสารบอแรกซ์ อาเจียน น้ำหนักลด ผื่นคัน ตาบวม เยื่อตาอักเสบ ปวดท้อง ท้องร่วง ตับและไตอักเสบ และอาจถึงขั้นชักหรือเสียชีวิตได้ สอง สารกันรา กรดซาลิไซลิก มีคุณสมบัติในการยับยั้งการเจริญของจุลินทรีย์ นิยมนำมาใช้ในยาและเครื่องสำอางบางชนิด แต่เป็นอันตรายต่อมนุษย์จึงห้ามใช้ในอาหาร อาการอันตรายจากการได้รับสารกันรา คลื่นไส้อาเจียน ระคายเคืองเยื่อบุกระเพาะอาหารและลำไส้ ความดันโลหิตต่ำ หรือเกิดผื่นแดงตามร่างกาย
ปัจจุบันนี้อาหารสดดองซีอิ๊วหรือดองน้ำปลากำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แม้ว่าอาหารที่นำมาดองส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์น้ำเค็ม พบพยาธิได้น้อยกว่าสัตว์น้ำจืด แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เจอพยาธิเลยอังกุ้งสดซึ่งเป็นเมนูยอดฮิตนำมาทำกุ้งแช่น้ำปลาตำกุ้งสด หรือแม้กระทั่งกุ้งดองซีอิ๊วกุ้งดองน้ำปลา มีพยาธิใบไม้ในปอด หากไม่รักษาอาจจะทำให้พยาธิขึ้นสมอง มีอาการชัก สายตาผิดปกติ ส่วนปูไข่ดองแสนอร่อยมีความเสี่ยงในการติดพยาธิพาราโกนิมัสเวสเทอร์มาไนท์พยาธิใบไม้ประเภทหนึ่งที่พบมากในปู และสำหรับปลาแซลมอนแม้จะเป็นปลาน้ำลึกก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดพยาธิได้เช่นกัน รวมถึงปลาทะเลอีกหลากหลายชนิด และหมึกจะพบพยาธิตัวกลมกลุ่มอนิซาคิสพยาธิชนิดนี้จะใช้หนามและปลายหางแหลมในการชอนไชผ่านเนื้อเยื่อในกระเพาะอาหารและลำไส้ของมนุษย์ทำให้เกิดแผลขนาดเล็กและอาจทำให้มีเลือดออกในกระเพาะอาหารส่งผลให้มีอาการปวดท้องแน่นท้องคลื่นไส้ท้องอืดและถ้ามีแผลในกระเพาะขนาดใหญ่จะท้องเสียหรือถ่ายอุจจาระเป็นเลือด
อาหารหมักดองเป็นแหล่งของโปรไบโอติก จุลินทรีย์ที่นอกจากจะเป็นมิตรกับระบบย่อยแล้ว งานวิจัยชิ้นล่าสุดยังเปิดเผยว่าสามารถช่วยลดกลิ่นปากได้ กลิ่นปากเกิดจากแบคทีเรียที่ผลิตแก๊สที่มีส่วนประกอบของซัลเฟอร์ออกมา โดยพบได้ที่บริเวณลิ้นและด้านล่างของเหงือก ซึ่งเป็นสาเหตุของกลิ่นปากและลมหายใจไม่พึงประสงค์ มีการศึกษาเกี่ยวกับประโยชน์ของโปรไบโอติก เจ็ด ชิ้นที่น่าสนใจ สรุปไปในทางเดียวกันว่า การเพิ่มแบคทีเรียดีเข้าไปเพื่อต่อสู้กับแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดกลิ่นเหล่านี้ สามารถแก้ไขกลิ่นปากที่ต้นเหตุได้ ซึ่งเป็นผลดีมากกว่าการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียเลว อย่างการแปรงฟันหรือการใช้น้ำยาบ้วนปาก ที่ช่วยป้องกันได้ในระยะสั้นๆ
และนี่เป็นทั้งหมดของอาหารหมักดอง ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณที่รับชมครับ